Y llega. Consiguen empatar el encuentro. Un sueñito por detrás en el marcador no han bajado los brazos. Y yo me pregunto, ¿será? Dentro de Salah. ¡Menudo entradón!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Yaya Toure ร่าง Anchor Man ร่างสโมสรบาร์เซโลนาครับบูทที่แนะนำใส่ผมแนะนำใส่เป็นบูท shutdown นะครับสำหรับทางด้าน Yaya Toure ร่างนี้นะแนวทางการอัพผมมี 2 แบบนะอัพเป็นสายเกมรับจ๋าๆกับสายที่ออกบอลได้นะอันนี้ก็จะอัพเป็นสายแบบเกมรับจ๋าๆให้ Yaya Toure นะผมลองเล่นทั้ง 2 แบบเลยนะไฮไลท์ใครที่อยากจะได้แบบสายออกบอลสามารถไปรับชมได้ที่หน้าเพจ Facebook แล้วก็ทางด้าน TikTok ได้เลยนะครับยาย่าจะเป็นกองกลาง Anchor Man ที่มีส่วนสูง 189 เล่นกับสโมสรบาร์ซ่าอายุ 25 นะครับร่างนี้ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับมาใน playstyle Anchor Man ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ CBN DM CB แล้วก็ CM ตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น DM CM ก็เล่นได้ CB ก็เล่นได้แต่ว่าเชียร์หลักๆก็จะเป็น DM มากกว่านะ playstyle Anchor Man overall ก่อน boost นะครับ98 boost แล้ว 103 นะตัวนี้ตันสูงสุด 106 นะแต่อันนี้อัพแบบสายเกมรับจ๋าๆนะมีค่าพลัง Attacking Awareness 73 ball control 78 Dribbling 76การไปกับบอล 82 นะส่งสั้น 85 บอลยาว 82 นะครับจบสกอร์ 70 ลูก heading 79 นะครับ ลูกตั้งเตะ 76 ลูกโค้ง 76 นะครับการช่วยเกมรับนะครับ 91 นะค่าพลังเกมรับ 95 แย่งบอล90แย่งบอล 93 ความดุดัน 91 นะครับ speed อยู่ที่ 90 ครับ speed ต้น 81 นะครับ Kicking Power 92 jump 82 นะครับความแข็งแกร่ง 91 นะครับ balance 90 79 stamina 95 ใช้ 2 เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มามี double touch ครับ long range shooting one touch pass two passing phenomenal pass low lofted pass man marking skill เกมรับ skill blocker skill long reach tackle skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมนะก็จะเป็น skill heading skill แย่งโหม่ง skill fighting spirit นะครับผมแล้วก็weighted pass ก็ได้นะครับหลักๆนะก็ heading ด้วยอย่าลืมใส่เข้าไปนะนอกนั้นก็น่าจะสวยแล้วนะเป็นกลางรับที่ได้ double touch ขึ้นมานะครับตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง DMF นะอาจจะยืนคู่วิตินยาบ้างเจอหลาดบ้างเป็นบางเกมไปชมกันครับว่ายาย่าร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะตึงเหมาะกับการตามล่าขนาดไหนไปชมกันเลยครับผ มมาเริ่มการรีวิวยาย่าทูเร่ครับฝั่งตรงข้ามตัดบอลได้จะสวนกลับมาจ่ายบอลมาติดยาย่าครับบอกเลยว่ายืนดักยืนรออยู่นะครับสำหรับกลางรับ Anchor Man ตัวนี้ดูลูกนี่รอซ้อนเพื่อนดูหันหลังจ่ายแบบ phenomenal นะเมื่อกี้เห็นปะถ้าเป็นกลางรับตัวอื่นไม่มี phenomenal pass เมื่อกี้อาจจะจ่ายเบี้ยวนะครับแต่พอเป็นยาย่ามันมี skill นี้มันมาเสริมแบบเสริมเติมแต่งให้ได้เนี่ยจังหวะนี้แบบเนี่ยหันหลังจ่ายแบบเงี้ยขึ้นเกมได้จากเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วขึ้นนะครับนี่นะครับดักบอลได้แล้วก็จ่ายบอลออกไปแบบนี้ได้เลยครับโอ้โหของดีครับยาย่านะแล้วก็มาวิ่งวิ่งวิ่งตัดครับเรียบร้อยครับเปเล่โดนยาย่าเก็บครับแล้วยาย่าพาบอลขึ้นมาเองครับโอ้โหดูมีความคล่องด้วยนะครับถ้าเป็นกลางรับตัวอื่นอาจจะดูเทอะทะนะยาย่าจิ้มโอ้โห ยูมัด จ่ายมาติดยาย่าน้องแล้วยาย่าออกบอลมาเลยครับ เสียดายพลาดนิดหน่อยแล้วพลาดแต่ว่ายาย่าแก้ตัวได้แล้วก็ออกบอลมาเลยครับพลาดอีกเหรอเมื่อกี้ <laughs> ยาย่ามาอีกแล้วโยนบอลอุ้ยโอ้โห เราเปลี่ยนจากรับเป็นรุกโคตรเร็วอะวางบอลก็สวยเมื่อกี้ตัดมาอีกครับยาย่าดักได้แดนกลางตัวรับครับโอ้โห มาลูกนี้โอ้โหเกี่ยวติดครับลองลีดแล้วโอ้โหเปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับโอ้โหดูสวนกลับโคตรไวยาย่าตัดครับเรียบร้อยครับแล้ว phenomenal pass ออกมาโอ้โห แล้วหักมาติดยาย่าอีกแล้วเจอแต่ยาย่าแล้วยาย่ายกบอลหลุดมาเลยเหรอเวอร์ กลางรับออกบอลนะเนี่ยแล้วหลุดมาเอโต้ซัดโอ้โหชนเสาแต่ว่าเด้งเข้าทางโอ้โหจุดเริ่มต้นจากยาย่าดักได้ครับยาย่าดักได้แล้วก็เปิดออกมาอีกโอ้โห ของดีบอกไว้เลยกลางรับตัวนี้ตัดได้เกี่ยวออกมาโอ้โห meta แน่นอนครับสำหรับกลางรับลายดูการเข้าบอล นะครับ เข้าหูติดครับเรียบร้อยครับของดีครับบอกเลยใครเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชอบยาย่าทูเร่ร่างนี้มากน้อยเพียงใดคอมเมนต์มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับยาย่าตูเล่ร่างนี้ส่วนตัวผมบอกเลยว่าชอบเลยนะใครที่ชอบกองกลาง Anchor Man ที่สามารถพาบอลขึ้นไปเองได้แนะนำว่าให้เปิดยาย่าแต่สำหรับใครที่งบประหยัดนะครับมีวีล่าอยู่แล้วกับเอ็ดมิลสัน2ตัวนี้อยู่แล้วส่วนตัวผมว่าสามารถข้ามได้นะครับยาย่าจุดแบบถ้าเทียบกับพวก Anchor Man โดยส่วนใหญ่อะยาย่าค่าพลังเกมรับจะน้อยนะการเข้าปะทะการเข้าบอลอาจจะไม่ได้หนักเท่าพวก Anchor Man พวกวีล่าหรือเอ็ดมิลสันนะแต่ข้อดีของเจ้าตัวคือจะสามารถพาบอลขึ้นไปได้นะครับด้วยแบบพวกค่าพลังพวก balance นะครับหรือค่าพลังพวก ball control dribbling อะไรอย่างเงี้ยที่ดีกว่าค่าพลังการพาสบอลต่างๆนะครับยาย่าจะสามารถเป็นแบบทั้งรับทั้งรุกในตัวเดียวนะครับถามว่าติด meta ไหมผมว่าติด meta ส่วนตัวผมตัดเกรดให้อยู่ที่ 9 9.5 เต็ม 10 เลยนะข้อเสียอาจจะเป็นหักเรื่องแบบว่าเรื่องเกมรับเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่า เราต้องคุมตัวให้มันดีเองด้วยนะเพราะว่าวีล่าบางทีแม่งคุมไม่ดีมันยังเข้าเกมรับได้ดีแต่ว่ายาย่าเนี่ยก็ต้องแบบมีการคุมควบคุมช่วยด้วยแล้วก็ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะแต่ได้เรื่องส่วนสูงมาทดแทนนะครับภาพรวมก็เก่งเลยครับสำหรับทางด้านยาย่าตูเล่ใครที่ชอบหากลางรับ Anchor Man meta ไปใช้งานผมแนะนำครับยาย่าตูเล่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและตอบโจทย์ให้คุณได้แน่นอนครับสำหรับทางด้านกลางรับ Anchor Man รายนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวยาย่าตูเล่ร่าง Anchor Man ร่างนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับอยากให้รีวิวตัวไหน อยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม